All New Honda HR-V โฉมใหม่ เผยภาพคันจริงขณะวิ่งทดสอบแล้วก่อนเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในที่สุดหลังจากที่มีข่าวกันมานานก็ได้มีการจับภาพ All New Honda HR-V โฉมใหม่ ขณะที่กำลังวิ่งทดสอบรถที่ประเทศญี่ปุ่นแล้ว โดยพบว่ามีรายละเอียดภายนอกที่แตกต่างไปจากโฉมปัจจุบันเยอะเลยทีเดียว ว่าที่ All New Honda HR-V นั้นได้ถูกแอบถ่ายภาพคันจริง ขณะที่กำลังวิ่งทดสอบที่ Metropolitan Expressway Daikoku เมื่อเร็วๆนี้ ซึ่งรายละเอียดภายนอกตัวรถนั้น จะพบว่ามันมีการออกแบบไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ในรูปทรงที่แตกต่างไปจากเดิม โดยมันจะเฉียบคมและมีความเรียวยาวมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงไฟ Daytime ด้วย ถึงแม้ว่าตัวรถจะถูกห่อหุ้มด้วยชุดอำพรางตัวทั้งคัน แต่การเดินเส้นสายจากที่เราเห็น ก็ถือว่ามีความหรูหราและทันสมัยมาก โดยมันจะให้อารมณ์คล้ายๆกับรถทางฝั่งยุโรปอย่าง Mercedes-Benz หรือ บี เอ็ม ดับเบิลยู ซึ่งถือว่าเป็นดีไซน์ที่เราพบได้ไม่บ่อยนักจากทางค่ายของ Honda ส่วนตำแหน่งของที่จับประตูด้านหน้านั้น จะยังอยู่ที่ด้านข้างรถเหมือนเดิม ส่วนตำแหน่งที่จับประตูด้านหลัง ดูเหมือนว่าจะฝังอยู่ในเสาด้านหลัง และในส่วนของล้อแม็กซ์นั้น ก็มีดีไซน์ที่แตกต่างออกไปจากเดิม โดยมันจะมาเป็นล้อแม็กซ์แบบ ห้า ก้านที่เรียบง่าย แต่ดูมีความสปอร์ตแฝงอยู่ในตัว ซึ่งจะมีล้อแม็กซ์สองรูปแบบให้เราได้เห็นกันจากภาพการทดสอบนี้ คาดว่าจะเป็นแม็กซ์ของรุ่นเริ่มต้น รุ่นกลาง และแม็กซ์สำหรับรุ่นท็อป โดยตัวรถ All New Honda HR-V นั้น จะใช้พื้นฐานมาจาก All New Fit หรือ Jazz โฉมล่าสุดที่วางจำหน่ายในญี่ปุ่น แต่ปรับให้มีมิติที่ใหญ่โตมากขึ้น เพื่อให้เหมาะสมกับรถคลาส B เอส ยู วี ทางด้านขุมกำลัง คาดการณ์ว่าจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ วีเทค ลูกเดียวกันกับ Honda Civic อาร์ เอส จับคู่กับระบบเกียร์ ซี วี ที และอาจจะมีเครื่องยนต์แบบไฮบริดมาเป็นทางเลือกสำหรับการวางขายในบางประเทศ ส่วนกำหนดการเปิดตัวนั้นจะอยู่ในช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ข้างหน้านี้ อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ